ดูฤกษ์ดีออกรถเดือนกันยานี้ ออกรถวันไหนชีวิตจะรุ่งเรือง ถ้าอยากรู้วันนี้ CARSOME จะนำมาบอกครับ สวัสดีครับ พบกับจูเนียร์ CARSOME ในรายการมูเตลูมูเตรถและตอนนี้เราอยู่กันที่ CARSOME Experience Center สาขาศรีนครินทร์ครับ
ที่นี่คือ CARSOME Experience Center ศูนย์บริการซื้อขายรถมือสองครบวงจร ที่นี่นะครับทุกคนสามารถซื้อรถคันใหม่หรือขายรถคันเก่า มาทดลองขับหรือจองรถยนต์มือสองที่ได้มาตรฐานจาก CARSOME ก็ได้นะครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการดูฤกษ์วันออกรถเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเพราะความเชื่อของคนไทยนะครับเชื่อว่าการออกรถในวันที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้ชีวิตของคุณนั้นปังนั้นรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นครับในวันนี้นะครับCARSOME ก็มีฤกษ์วันออกรถดีๆในเดือนกันยายนนี้มาฝากถ้าใครอยากรู้ว่าออกรถวันไหนชีวิตจะปังจะรุ่งเรืองวันนี้จูเนียร์ CARSOME จะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่วันแรก วันศุกร์ที่ หนึ่ง วันพุธที่ หก วันศุกร์ที่ สิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน เป็นวันราชาโชค วันมงคลแห่งความสำเร็จ เกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ โดยในวันนี้นะครับก็จะเด่นมากๆเลยกับงานด้านเมตตา หรือว่างานที่ต้องใช้ connection ต่างๆครับ วันต่อมาวันพฤหัสที่ เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เป็นวันมหาสิทธิโชค วันมงคลแห่งความสำเร็จ และความปรารถนา โดยในวันนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆเลยกับนักศึกษา หรือว่าคนที่ทำงานด้านการใช้คำพูดต่างๆครับ วันต่อมาวันศุกร์ที่ หนึ่ง และ สิบห้า กันยายน เป็นวันชัยโชค และวันอมฤตโชค วันมงคลแห่งชัยชนะ และความเหนือชั้นในทุกๆด้าน รวมถึงความราบรื่นต่างๆ โดยในวันนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆเลยกับงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายครับ
ใครที่มีฤกษ์ดีๆแล้ว และกำลังมองหารถคันใหม่อยู่ก็แนะนำให้มาซื้อที่ CARSOME เลยนะครับ
CARSOME คือแพลตฟอร์มซื้อขายรถยนต์มือสองออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบครบวงจร โดยมีรถให้เลือกสรรได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ทั้งการซื้อรถคันใหม่ หรือขายรถคันเก่า โดยการให้บริการจากพนักงานของ CARSOME อย่างมีมาตรฐานครับ
หากใครสนใจรถมือสองดีๆ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CARSOME แล้วเลือกดูรถยนต์มือสองได้แบบจุใจเลย ไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหน ที่นี่มีครบ ที่สำคัญจะซื้อขายหรือเทิร์นรถก็ได้จบที่ CARSOME ที่นี่ที่เดียวครับ ซื้อขายรถมือสองต้อง CARSOME มั่นใจง่ายเหมือนนับ หนึ่ง สอง สามสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง CARSOME ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ครับ แล้วจะเจอกับจูเนียร์ได้ใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย
Carson. Beep, beep.